มิตซูบิชิ Pajero ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ทาง Respect มีตกแต่งออกไปมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อยางโช้คนะครับแต่คันนี้ทีเด็ดครับติดตั้งเบรก custom ครับผมซึ่งตัวเบรกที่ทางลูกค้าเลือกใช้นะครับตัวนี้เป็น custom คาเยนรหัส สิบแปด แซด ครับโดยที่ชิ้นงานของทาง Respect นะครับต้องบอกเลยปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มแท้นะครับส่วนจานนะครับเป็นจาน โอ อี นะครับ standard นำมากัดลายใหม่ปั๊มหน้านะครับเป็นปั๊มหก pot จับด้วยจาน สามร้อยแปดสิบ มิลนะครับลายที่เพื่อนๆเห็นเป็นลาย Type สามส่วนทางปั๊มหลังนะครับเป็นปั๊มสี่ pot ครับจับด้วยจานสามร้อยเจ็ดสิบ มิลครับส่วนชุดอุปกรณ์ติดตั้งนะครับทาง Respect ใช้เป็นขา ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมนะครับแล้วก็สายให้เป็นสายถักเฮลและน้ำมันเบรกใช้เป็น Brembo ดอท สี่ครับเมื่ออุปกรณ์ดีแล้วนะครับส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเทคนิคการติดตั้งนะครับเรื่องตรงนี้นะครับไม่ต้องห่วงทางทีมงาน Respect มีผลงานการติดตั้งเบรกมากมายนะครับการติดตั้งเบรกต้องได้ center ครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับการไล่น้ำมันเบรกทางร้านเลือกใช้เป็นเครื่องสูญญากาศจากโฟตอนนะครับทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีฟองอากาศหลงเหลืออยู่ในระบบแน่นอนสุดท้ายถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเบรกแน่นอนต้องคิดถึง Respect ครับสวัสดีครับ